บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่8เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง สรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไป และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่145ข้อที่1ถึง13นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่145ข้อที่1ถึง13ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระมหาราชา ข้าพระองค์จะเยินยอพระองค์ ถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจการ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ทุกๆวัน สรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจการ พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้น เหลือจะหยั่งรู้ คนชั่วอายุหนึ่ง จะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง และประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะภาวนาถึงสง่าราศีอันรุ่งโรจน์ของความสูงส่งของพระองค์ และถึงพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เขาทั้งหลายจะโฆษณาข่าวเลื่องลือถึงคุณความดีอันอุดมของพระองค์ออกมา และจะร้องเพลงถึงความชอบธรรมของพระองค์ พระเจ้าทรงพระเมตตากรุณา ทรงกลิ้วช้าและมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระเจ้าทรงดีต่อทุกคน และความรักเอ็นดูของพระองค์มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ และธรรมิกชนทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เขาทั้งหลายจะพูดถึงพระสิริแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อให้กิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ และสง่าราศีอันรุ่งโรจน์แห่งราชอาณาจักรของพระองค์แจ้งแก่บรรดาบุตรของมนุษย์ ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์ และแผ่นดินของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงพระเมตตาตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสดุดีแบ่งออกเป็น5บับ หรือ5หมวด นะครับแล้วก็ภายในบับต่างๆนั้น ยังมีหมวดย่อยหรือชุดบทเพลงสดุดีที่จำแนกตามประเภท ตัวอย่างเช่น พระธรรมสดุดีบทที่120ถึง134เป็นที่รู้จักในชื่อบทเพลงใช้แห่ขึ้น บทเพลงสดุดีอีกชุดหนึ่งคือพระธรรมสดุดีบทที่146ถึง150ซึ่งก็รู้จักกันในชื่อเพลงสดุดีฮาเลลูยา เพราะขึ้นต้นและลงท้ายด้วยคำว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด นะครับพระธรรมสดุดีบทที่145เป็นคำนำที่เหมาะสมสำหรับเพลงสดุดี5บทสุดท้ายนี้ เพราะลงท้ายด้วยคำมั่นที่ว่าปากของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญพระเจ้าและให้บรรดาเนื้อหนังทั้งสิ้นถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นนิจการ นะครับพระธรรมสดุดีบทอื่นๆที่เหลือเริ่มต้นและจบด้วยคำร้องขอที่เรียบง่ายว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ซึ่งเป็นการเพิ่มเสียงร้องของตนเองเข้ากับคำเรียกร้องของพระธรรมสดุดีบทที่145ถ้อยคำในพระธรรมสดุดีบทที่145เตือนใจเราว่าจิตวิญญาณของเราถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองด้วยการสรรเสริญพระเจ้าในทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำนะครับ ในระหว่างการขับรถเที่ยวไปมอนทานาช่วงฤดูร้อน เราได้หยุดที่จุดจอดพักเพื่อยืดแข้งยืดขา และด้านในอาคารหนึ่งมีชายหนุ่มกำลังร้องเพลงนมัสการที่คุ้นหู ขณะที่ถูพื้นไปด้วย แล้วเขาก็เริ่มร้องเพลงนมัสการ จิตใจข้าสุขสบาย เมื่อเขาร้องท่อนสุขสบาย ฉันก็อดใจไม่อยู่ที่จะร้องตามไปด้วย เมื่อเขาร้องจิตใจข้า ฉันก็ร้องตอบกลับไป แล้วร้องท่อนสุดท้ายด้วยกันสุขสบายสุขสบายจิตใจข้า เขายิ้มแล้วก็ ชนมือกับฉันแล้วก็พูดว่าสรรเสริญพระเจ้า เมื่อฉันกลับไปที่รถที่สามีรออยู่เขาถามว่า มีอะไรหรือถึงยิ้มกว้างได้ขนาดนี้ ให้เราลองคิดถึงสิ่งที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นความประเสริฐของพระองค์ความเที่ยงธรรมพระเมตตาพระสัญญา การทรงจัดเตรียม และการปกป้องของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่145เป็นหนึ่งในสดุดีหลายบทที่หนุนใจให้เราสรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไป ดาวิดเขียนว่า ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ทุกๆวัน หลายคนสรรเสริญพระเจ้าด้วยการเล่นดนตรี บางคนโดยการอ่านหรือว่าท่องพระคัมภีร์ หรือโดยการขับร้องพระธรรมสดุดีเพลงนมัสการ และเพลงสรรเสริญพระเจ้า บางคนสรรเสริญด้วยการเต้นรำ แต่ทุกการสรรเสริญที่แท้จริงล้วนหลั่งไหลออกมาจากหัวใจ ที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณ จิตวิญญาณของเราถูกออกแบบมาให้สรรเสริญพระเจ้า ด้วยความรักอันเสียสละของพระองค์นั้นเอง เราจึงพูดอย่างมั่นใจได้ว่า จิตใจข้าสุขสบาย และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าการสรรเสริญพระเจ้าเป็นเรื่องง่าย และสิ่งใดที่ช่วยให้คุณสรรเสริญพระองค์ในรูปแบบใหม่ๆได้บ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์อยากให้ชีวิตนี้เป็นการนมัสการและสรรเสริญพระองค์เรื่อยไป ขอให้พระองค์ผู้เดียวทรงได้รับเกียรติทั้งสิ้นนี้ อธิษฐานสรรเสริญในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ข้ารักพระองค์หมดทั้งดวงใจ พระองค์ประทานความหวังในใจ ข้าจะร้องสรรเสริญถวายแด่ พระองค์ พระกรุณานำข้าผ่านพ้น สิ่งเดิมเลยไป สิ่งใหม่ได้พบจิตใจของข้าสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลู ยา ข้ารักพระองค์หมดทั้งดวงใจ พระองค์ประทานความหวังในใจ ข้าจะร้องสรรเสริญถวายแด่ พระองค์ พระกรุณานำข้าผ่านพ้นสิ่งเดิมเลยไป สิ่งไม่ได้พบจิตใจของข้าสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลู ยา ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์เติมเต็มความรักพระคุณ ข้าจะร้องสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณ โปรดทรงนำข้า จากแดนความตายและทรงประทานให้ข้าเป็นไทยบัดนี้ข้าร้องสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลู ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลู ยา ฮาเลลูยา ฮาเลลู ยา